สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปลาสลิดครับที่ที่ไปตกมาเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะ ที่ไปตกกับอ่าน้องมันนะครับผม ตกมาเมื่อวานนี่ก็เอามาเฮ็ดครับ เอามาเอาเกล็ดเอาหยังออกนี่ครับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมเพื่อนๆก็ แช่น้ำปลากับเกลือไว้คืนหนึงเนาะครับผมก็สิเอาไป ไปตากแดดจักแดดหนึงเนาะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สิ สิทอดกินตอนแลงครับผม ถ้าซื้อก็หลายตังค์ครับปลา ปลาสลิดนี่ถ้าเราซื้อนี่มันหลายตังค์มากเลยครับเพื่อนๆมันแพงครับผม ก็สิเอามาตากครับ ตากแดดจักแดดหนึ่งนอนเพื่อนเนาะ ตากจักหนึ่งแดดก็พอ นะครับมีแต่ ตัวใหญ่ๆครับผมเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆมากเห็นไหมครับ อ่าอันนี้มาร์กไปแล้วครับผมแช่น้ำเกลือกับอ่า ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับผม มื้อแลงกา สิทอดกินครับได้บ่หลายดอกครับแต่ถ้าเราซื้อก็ประมาณ สองถึงสามร้อย ครับตัวใหญ่ๆขนาดนี้โลละ โลละหลายร้อยครับผมสองร้อย สามร้อยประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนเย็นก็สิสิทอดกินเนาะครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับที่ตากแดดเดียวนะครับผม ที่ตากไว้แดดเดียวนะครับปลานิ่นที่เออปลาสลิดครับที่ไปตกมานะครับเพื่อนๆครับ ก็สิทอดครับผมทอดกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทอดกันเลยครับผม วันนี้กับเมนูนะครับทอดปลาสลิดนะครับที่เราทำไว้นะครับ แดดเดียวครับกะกับบ่แดดเดียวเพิ่นได้ดอกเพราะว่า มันแดดมันบ่ออกครับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับกับข้าวมื้อนี้ครับผม อ่าปลาสลิดที่ไปตกนะครับผมที่ไปตกกับอ่าน้องนิดเนาะ น้องนิดครับฟิชชิ่งครับผม ก็มีปลาสลิดเนาะครับเนาะปลาสลิดทอดครับแล้วก็มีแจ่วปลาทูครับแล้วก็มีแตงมีข้าวกับข้าวมีสำนีแหละครับเพื่อนๆครับ ก็อยากกินมานานแล้วครับปลาสลิดครับเอ่อเห็นน้องตกก็เลยไปตกมากินน้ำครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เขามาชมคลิปของกันและกันเนาะครับผม ขอบคุณทุกคนครับผม สวัสดีครับ